น้องเพลงพิณสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นุ่นจะไปทำงานที่บึงกาฬค่ะพี่น้องอยู่ที่อ่างานออกพรรษาเลยเนาะอ่าอยู่ถนนข้าวเม่าริมโขงนะคะ พี่น้องพี่น้องบึงกาฬเจอกันก็แม่นุ่นแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปส่งน้องเพลงพิณไว้กับย่าสวยจ้า
จ๋าเพเพียนมานี่มานี่มานี่ก่อนเพเพียนหันหน้ามานี่
อย่างลูก อย่างต้องมาได้ขึ้นรถ ขึ้นรถเลย ทุกคนเดี๋ยวไปส่งน้องเพลงพิณไปกับย่าสวยจ้า ใครชื่อเพลงพิณยกมือขึ้น เอ้ยยิ้มหวาน ยักคิ้ว ยักคิ้วทำไง โอ้โอ้ย
ไม่ใช่
ไหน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 หู
กำลังพอกำลังเอาลวน
วัวโอ้วัวอยู่ไหนลูก
นอนอย่างเงี้ย
อ๋อก็จะมาลามั่วบ่มือนี่ หืม ไหนหูอยู่ไหน ไหนหู อุ้ยไหนปาก
ร้อยได้
โอ้ยเห็นหมูก็ผ่าแล้วบานนี้ มึงเลือกแบบนี้อัตโนมือนะ ศิลปินได้ยินเสียงเพลงบ่ได้ ปอดแต่อย่างเดียว พอเบียดเปิดเพลงเพลงพิณเยอะใจถึงแล้วลูกถึงแล้วไหนย่าอยู่ไหนคะ อยู่กับย่าเนาะวันนี้โอเค จ้า ใช่ อยู่ไหม
ประตูว่าบ่ทันได้เปิดเอกประตูบ่ทันเปิด
อยู่โอเค หิวไหม
อุ้ย
หุย หิวข้าวเหรอ
อ้าว
ง่วงไหม
ยะ
เอ้ยหิวข้าวไหมคะ
โอ้ย
น่าห่วงน้ำจิ้มเก่าแล้วหิวไหม เอามือออกก่อน เออไหนตา อุ้ยไหนจมูก ไหนปากเดี๋ยวไหนไหนปาก อุ้ยไหนหู หู เอาเรามานับเลขหนึ่ง สอง สาม สี่
ยะยะ
<laughs> ยาย่ายาย่าอุ้มหน่อยยาย่าหิวข้าวแล้วเนี่ย เดมือใส่แล้วหิวข้าวเนี่ย
ข้าว
<laughs>
ว่าสิกินข้าวเจ้า
ตื่นแต่เด็กเด็กคุณอืม
เดี๋ยวจะไม่กินข้าวเหนียวก็ได้
ตื่นแต่เด็กแล้ววันนี้แม่นนกะจิไปทำงานที่หลับพี่น้องก็พากันแต่งตัวเพ่งเพ่งก็เลยกินชีสค่ะกินชีสหมดไปแล้วหนึ่งแท่งอร่อยไหม
เขา ข้าว
เอามือออกก่อน ยิ้มหวาน
โอ้ยกินข้าวเหรอ
แม่ไปทำงานก่อนนะคะ
บ๊ายบายพี่เพียร
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าฝากบอกกับเหียนบอกกับแม่ก่อนบ๊ายบาย
จุ๊บ
เอามือออก
บ๊ายบาย
โอเค
บ๊ายบาย
บายหิวข้าว